คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เบาหวิวมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้าน คือสถานที่เดียวกันกับเรื่องต้นมะม่วงหลังบ้านที่เคยมาเล่ากับ The Ghost Radio ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบหก มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ หรือประมาณสัก ห้า ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมผู้ฟังครับ ครั้งนี้เนี่ย เบาหวิวมาพร้อมกับเรื่อง อ่าเป็นคนที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยเขาพบเจอกับ เรื่องราวเกี่ยวกับต้นมะม่วงต้นนี้ครับที่ได้เจอเรื่องราวแปลกๆก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วมันก็อยู่แถวๆบ้านของเบาหวิวแหละครับต้นมะม่วงหลังบ้านชัดเจนว่ามันอยู่ตรงหลังบ้านเลยก็เลยมาเป็นภาคสองครับเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณเบาหวิวกันเลยครับสวัสดีครับเบาหวิว
สวัสดีครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านแล้วครับ อยู่ระยอง
แหมเมื่อวานมาไม่ขึ้นมาเลยนะ
<laughs> เมื่อวานนั่งคุยนั่งคุยนั่งเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่ข้างล่างสนุกสืนานอยู่เลยครับ
อ ม เมื่อวานคือเดินทางมาจากไหนอะครับเบาหวิว
อือฮึ อ๋อกลับมาจากเชียงใหม่ครับ
อ๋อกลับมาจากเชียงใหม่แล้วก็เลยแวะมาหาน้องแบงค์
ครับ อ่าน้องแบงค์ไม่ลงมาหาไง
<laughs> นะฮะแล้วนี่คือถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเบาหวิว
<laughs> ถึงบ้านมาตอนบ่ายๆแน่ครับ
อ๋อโอเคและได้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 พักผ่อนแล้วนะ
ได้พักผ่อนแล้วครับเรียบร้อย
อ่ามาเบาหวิวมาว่ากันถึงเรื่องนี้เดี๋ยวนะเมื่อห้าปีที่แล้วเบาหวิวโทรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับต้นมะม่วงหลังบ้าน
ใช่แต่บีวี่บอกว่าอุ้ยเกือบวันเดียวกันเลยที่เคยโทรมาเล่าเมื่อวันที่สิบหกเราก็บอกอ๋อหนูจำไม่ได้เลยว่าเล่าไปวันไหน
เออ
เราก็บอกว่า
เออ
อยู่ดีๆวันนี้อยากจะมาเล่าตอนแรกบีวี่บอกว่าเล่าวันเสาร์ไหม
เออ
ถ้าเกิดเล่าวันเสาร์ก็จะเป็นวันเดียวกันเลยห้าปี
ครบรอบห้าปี
ห้าปีที่แล้วใช่
อืม
โดยอยู่ก็ไม่ได้จำแต่คืออยากจะมาเล่าเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะไปเกิดแล้วไง
เออ อื
แต่
ม
มันนานแล้วอะครับ
ครับ
อ่ะก็เลยก็เลยยังไม่เกิดแล้วมันมีเหตุการณ์แปลกๆเยอะมากเลย ก็เลยอยากจะเก็บประสบการณ์แปลกๆเนี่ยมาให้ให้ทุกคนฟังเลยฮะ
อืม มามามาเล่าเล่าเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
อืม ใช่อ่ะคือย้อนกลับไปบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้ไง
ครับ ครับ
คือต้นมะม่วงอ่ะพี่แจ็คเคยมาแล้วเห็นแล้ว
อืมอืม
จำได้ไหม ใช่ที่มาที่บ้านเราอยู่ว่า
ครับ
คือตอนสภาพต้นมะม่วงตอนเนี้ยก็ยังคงสภาพเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืมอืม
ก็ยังยังยังมีเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะเป็นต้นใหญ่กว่าเดิมด้วยด้วยซ้ำอ่า
ครับ
คือย้อนกลับไป คือต้นมะม่วงเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยเพราะเล่าไปห้าปีนั้นสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบแล้ว
อืม ครับ
คือ มันเริ่มแปลกมาตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อประมาณสักช่วงโควิดแรกๆอะครับ
ครับ
คือวันนั้นน่ะบอวิวอะก็ชวนเพื่อนมาที่บ้านกันช่วงนั้นช่วงกักตัวเนาะ
ครับ
บอวิวก็จะไลฟ์สดไลฟ์สดคุยกับลูกเพจบ้างแฟนๆบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถือว่าจะไลฟ์กลางคืนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมันเคอร์ฟิวอะ
ครับ
เราก็ว่างๆเหงาๆเราก็ไลฟ์สดกัน มีอยู่วันหนึ่งเราก็ชวนเพื่อนมานั่งจับกลุ่มนั่งเล่าเรื่องผีกัน
อืม
อ่านั่งนั่งที่บ้านแหละตรงหน้าห้องน้ำแหละ
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้เราก็เล่าไปเรื่อยแล้วเราก็ไลฟ์สดไปด้วย
อืม
ไลฟ์สดกันไปใครๆที่อยู่ในไลฟ์สดวันนั้นน่าจะจะจะรู้น่าจะเห็นเลยฮะ
ครับ
กำลังเล่าได้ประมาณสักช่วงมันเที่ยงคืนครึ่งอะพี่ นั่งกันอยู่หกเจ็ดคนนะ
อืม
พอมันถึงรู้สึกว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแล้ว แล้วเหมือนกับฝาโลงมันปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วช่วงจังหวะฝาโลงปิดพอฝาโลงปิดปุ๊บเชื่อไหมว่าลูกมะม่วงอ่ะ มัน ตกใส่หลังคาเหมือนคนปามา
จังหวะเป๊ะเลยเหรอ
ปึ้ง จังหวะเดียวกับฝาที่จังหวะฝาโลงปิดเลย
เออ เออเออ
ปึ้ง แต่มันแปลกตรงที่พี่ลูกมะม่วงมันไม่กิ้งลงอ่ะ
ครับ
มันมันกิ้งขึ้นอ่ะอุ้ยพูดแล้วขนลุก
อืม
คือหลังคาบ้านมันเฉียงอยู่แล้วนึกออกไหมพี่
มันต้องเทลงดิ
มันเทลงมันเหมือนมีคนลากมะม่วงขึ้นข้างบนมันกิ้งขึ้นข้างบนแล้วทุกคนห้าหกเจ็ดคนแล้วคนในไลฟ์สดอีกเกือบสามสิบคนอ่ะเห็นหมดเลยได้ยิน
เฮ้ย เออ
สองรูหูเลยอันนี้คือเรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่ง
เออ เออ
อ่ะบอวิวก็คิดว่า มันเป็นช่วงหน้ามะม่วงคงไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเออช่างมันแล้วก็เลยปิดไลฟ์สดแล้วก็เข้าห้องนอนกัน
อืม ครับ
ซึ่งแล้วแต่แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคือคนแถวเราแวกเนี้ยมันเยอะ
อืม
คือหลังบ้านบุ๋มก็จะเป็นห้องแถวเป็นพวกเขมรเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะ
ครับ อืม
เออมันมาแปลกอีกทีหนึ่งช่วงประมาณต้นต้นต้นเดือนเนี้ยมกราเนี้ยที่ที่รู้สึกว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วอ่ะเหมือนเขากลับมา
ครับ
เหมือนเหมือนเขายังอยู่ ซึ่งหลังจากนั้นน่ะไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ไม่เคยเจอไม่มีเหตุการณ์อะไรได้เจออีกเลย
ครับ
จนกระทั่งมาช่วงมกราเนี้ยมันมันแปลกมันแปลกมากๆเลย
อืม
คือเบาหวิวบ้านเบาหวิวเปลี่ยนแม่บ้านใหม่
ครับ
เป็นแม่บ้านมาจากไทยใหญ่คราวนี้มากันมากันมากันสี่คนก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกเขาสองคน
อืม ครับ
ก็คือให้กินนอนอยู่ที่บ้านเบาหวิวเลย
อืม
อ่าก็คือมาดูแลคุณยาย ซึ่งซึ่งแม่บ้านใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่รู้ประวัติของต้นมะม่วงต้นนี้
ครับ
อ่า พอพอช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงมะม่วงมันกำลังออกลูกเนี่ย
อืม
แต่ช่วงเมื่อเดือนมกราเนี่ย มันกำลังมีลูกอ่อนๆนึกออกไหมฮะพี่
ครับ
มะม่วงมันกำลังติดดอก เอ่อพวกแม่บ้านบอยู่เขาก็เลยไปสอยมะม่วงมากิน
อืม
อ่าเราก็บอกว่าเออมะม่วงต้นไหนเหรอเราบอกอ๋อต้นนี้แหละเออมันมีลูกก็เหรอบอกมันมีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยลูกลูกโตเลยว่าอย่างเงี้ย
อืม
เอาแล้วแล้วไปเก็บยังไงเพราะเรากั้นรั้วหมดเข้าไปเก็บยังไง
ครับ
มันบอกว่าก็เอาไม้นะสอยเข้าไป
อืม
อ่าพอเสร็จปุ๊บ แต่ว่าลูกโตๆมันจะไปอยู่กิ่งใหญ่ๆข้างบน
ครับ
บางทีสอยไม่ถึงอ้าวแล้วไปเก็บมายังไงอ่ะ เขาบอกว่าพอดีมีเด็กอ่ะ มันมาปีนเก็บก็เลยให้เด็กเก็บให้
เฮ้ย
อ่าเขาว่าอย่างนี้
อืม
แล้วก็บอกโอเคเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แล้วแล้วก็บอกโอ้มันเก็บทุกวันเลยเหรอเด็กเนี่ยแล้วบอกว่าอืมก็มันนั่งเก็บกันทุกวันซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ
อืม อืม ครับ
พอพอกลับมาอีกเราก็เห็นมะม่วงเนี่ยเต็มตู้เย็นเราทุกวันเลย
อืม
เออแสดงว่ามันก็ออกลูกบ่อยแล้วเราก็ถามว่าแม่ซื้อมาไหมเขาบอกไม่ซื้อบอกว่าบอกว่าแม่บ้านไปเก็บมา
ครับ
อืมแล้วถามว่าเอาฝันแล้วใครเก็บให้อ่ะบอกว่าอ๋อเนี่ยบางทีผมแฝงหนูแฝงตะกร้อไว้แล้วอยู่ดีมะม่วงมันก็เต็มตะกร้อเอง
อืม
เหมือนเหมือนมีคนเก็บมาให้อย่างเงี้ยหนูก็เลยเอามามาให้นึกว่าเด็กคนนี้นำมาเก็บ
ครับ
อ่าเราก็ไม่ได้คิดเราก็นั่งรู้สึกแปลกๆแต่มีอยู่วันหนึ่ง บอยู่กลับมาจากกลับมาจากรู้สึกจะเป็นเชียงใหม่น่าจะประมาณถ้าปลายเดือนมกราเนี่ย
ครับ
บอยู่ก็เลยมากลางคืนแล้วมันหิวไงเราเป็นคนอ้วนเราก็หิวแล้วก็ไปหาอะไรกินซึ่งบ้านเราจะต้องเปิดเดินผ่านประตูไป
อืม
ไปเปิดเข้าบ้านหลังใหญ่แล้วมันจะต้องผ่านต้นมะม่วง
อืม
ต้นเนี้ย บอวิวก็เดินผ่านเข้าบ้านไปกำลังทอดไข่ดาวอยู่เงี้ย
ครับ
ลูกมะม่วงมันก็ตก ตุบตุบตุบ มันก็ตกลงพื้นอ่ะ
อืม
เราก็เอ๊ะมันมันเราก็ขนลุกอยู่มันก็ขนลุกวูบๆ
อืม
แต่เราก็พยายามจะไม่ได้คิดอะไรเพราะเราไม่เคยเจอนานแล้วตาดำเนี่ย
ครับ
ว่าตาดำแกเป็นคนผูกคอตายตาต้นม่วงนี้ใช่ไหม เราคิดคงจะไม่ใช่ตาดำแล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะเขามันน่าจะไปเกิดนานแหละ
อืม
เราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร มาประมาณเมื่อสามสามสี่อาทิตย์ที่แล้ว ลูกมะม่วงเนี่ยมันเต็มต้นดกเลย
อืม
ประมาณตอนสักสามโมงเย็นบาวิวก็ออกจากห้องมาต้องผ่านต้นมะม่วงก็เห็นเด็กเก็บกันใหญ่เลย
ครับ
แล้วบอกว่าไอ้หนู แล้วมีไม้สอยเหรอแล้วก็ถามมัน
อืม
แล้วคนนี้เด็กอะมันเป็นเด็กเขมรมั่งเด็กอะไรบ้างมันก็สี่ห้าคนก็ลุมเก็บมะม่วงกัน แล้วเอาไม้ที่ไหนสอย
อืม
ก็นี่ไงลุงอะเขาเก็บให้อยู่ข้างบนเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกมีลุงเขาเก็บให้อยู่ข้างบน
ครับ
เราก็มองเราก็มองไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เออเออเดี๋ยวเก็บมาเผื่อด้วยนะว่าอย่างเงี้ยเราเก็บมาเผื่อด้วยอยากจะกินพอดีคิดในใจ
อืม
ผ่านไปเราก็ลืมไปแล้วว่าเราไม่ม่วงอะไร ประมาณสักสี่ห้าทุ่มอ่ะเรากลับมาบ้านอ่ะ
ครับ
มะม่วงอ่ะมันมาแฝงไว้ตรงกำแพง
อืม
มาแฝงเป็นพวงเลยตรงกำแพง ไอ้เราโอ้ยเด็กมันดีไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเก็บมาให้ว่าอย่างนี้เราก็เดินไปที่มืดๆกำแพงมันมืดอยู่แล้วแล้วก็จังหวะเดินไปหยิบมะม่วงขึ้นมา
อ่า ครับ
คือพี่แจ็คนึกออกไหมพวงมะม่วงอ่ะมันพาดไว้อ่ะ แล้วพอพอเราจะดึงอ่ะมันเหมือนกับมีลูกอ่ะอยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า
อ่ะคือฝั่งเราอะสี่ห้าลูกอ่ะแต่ฝั่งนั้นมันก็อยู่ประมาณสักสามสี่ลูกเรามองไม่เห็นเราก็ดึงไงพยายามสาวมันขึ้นมา
ครับ
พี่ธรรมดาถ้าเกิดเราสาวขึ้นมามันก็ไม่มีอะไรติดมันเหมือนมันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
อุ้ยคนลุกเนี่ย มันเหมือนมันติดอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนเหมือนมีคนดึงม่วงไว้อ่ะ
อืม
โอ้มันแล้วก็พยายามดึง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  นี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกระชาก พอกระชากปุ๊บมันก็ขึ้นมาแต่ เหมือนกับมะม่วงตกลงไปแล้วอะนึกออกไหม
อืมอืม
แล้วก็ดึงแต่พวงของเราได้มาสี่ลูก
ครับ
แต่ช่วงจังหวะนั้นมืดหมดเลยอยู่ดีหมาที่บ้านเห่าเลยเพราะหมามันก็เห่า
ครับ
แล้วเราเดินหันกลับมาบนประตูบ้านได้เชื่อไหมพี่แจ็คมะม่วงลอยมาจากไหนไม่รู้อะมาตกอยู่ตรงตกอยู่ตรงหน้า ข้างหลังเบาหวิวอะ
อืม
ตุ๊บ
อืม
ตุ๊บโอ้ย เท่านั้นเนี่ย วิ่งเข้าห้องก่อนเลยเพราะมันอยู่ตรงประตูบ้านเราพอดีแล้วก็วิ่งเข้าห้องได้อะอยู่ดีม่วงมันตกลงมาเราคิดว่ามีต้องมีคนปามาแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้คิดอะแล้วนาทีนั้นเราก็วิ่งก่อนเลย
ครับ อืม ครับ
พอมันก็เรื่องแปลกอีก มองมาอีกวันหนึ่ง เอ่อฝันมันก็เอามะม่วงมาอีกสามลูก
อืม
แล้วถามขวัญเอามะม่วงที่ไหนมา ก็มะม่วงอ่ะก็มันตกลงมาเนี่ยทั้งหมดสามลูกเมื่อเช้าเราเห็นวางอยู่กับพื้นหนูก็เลยเก็บมาล้าง
ครับ อืม
เออเดี๋ยวลองหยิบมาดูเออมะม่วงสุกหมดเลยอ่ะลูกเบ้อเร่อเลย เราคิดในใจเราไม่กล้ากินละ
ครับ
เราก็ผ่านไปพอไปอีกวันหนึ่งเริ่มคนนี้เริ่มเหตุการณ์มันแบบ มันแปลกขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม
เราก็นั่งนั่งเล่นนั่งทำอะไรนั่งซักผ้านั่งอะไรอยู่ที่บ้านนี่แหละทำกิจวัตรประจำวันของเรา
ครับ
เด็กพวกเด็กๆมันก็มาเก็บมะม่วงอีก แล้วบอก แล้วก็มองทะลุกำแพงไป
อืม
แล้วบอกไอ้หนู มะม่วงตรงเนี้ย ยักไว้นะอะไรเงี้ยมะ บอกฝั่งเนี้ยฝั่งกำแพงเนี่ยยักไว้พอดียายอะเบาหวิวเขาอยากกินเขาเห็นแล้วเขาบอกอยากกิน
ครับ อืม
อ๋อครับไม่เป็นไรครับอ่ะแล้วแล้วจะเก็บกันยังไงว่าเงี้ยเดี๋ยวหนูผมปีนขึ้นไปเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปพอสักพักเราก็นั่งซักผ้าทำอะไรเราไปเรื่อย
อืม
ก็ไม่เห็นเด็กมันปีนอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ข้างล่างกันสี่ห้าคนอ่ะ แต่ลูกมะม่วงมันตกลงมาเองเหมือนมีคนเขย่าอ่ะเหมือนนึกว่าเราแล้วมันเขย่าต้นอ่ะ
เฮ้ย อืม
มันก็ตกมาตุบมันก็เก็บตกตุบมันก็เก็บ
อืม
เฮ้เฮ้แล้วมันชิดนู่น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 มันก็ตกคราวนี้เราสนใจว่าใครปีนขึ้นไปวะ
เออใครปีนอยู่
แล้วก็หันไปมองก็ไม่มีคนปีนอ่ะ
อ่า
อ๋อเสร็จปุ๊บเราก็มองกลางวันแสกๆนี่นะพี่แจ็ค
ครับ
ทุ่มสามสี่โมงเย็นก็มองชะเง้อมองก็ไม่มี
อ่า
แล้วแล้วก็ผ่านไปสักพัก ตกไปตุ๊บ ตุ๊บ เออแล้วเราบอกไอ้หนูใครปีนขึ้นไปเก็บอะแต่เราก็มองเราคิดว่าเรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นพุ่มหนาไง
อืม อ่า
แล้วคงอาจจะมีเพื่อนมันขึ้นไปเก็บอยู่ บอกก็ลุงเขาเก็บให้ผมอยู่ข้างบนว่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
ลุงไหน ลุงไหน
ครับ
ก็ลุงนี่ไงลุงเนี่ยลุงเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยลุงอยู่ข้างบนเนี่ย
อ่า อ่า
เออลุงแกเหรอแล้วผมก็เลยถามลุงแกเหรออืมก็แกบอกต้นมะม่วงแก
อ่า
ว่าอย่างเงี้ย มันเขายังบอกเลยว่าลูกที่พี่บอกห้ามกินนะกินได้
ครับ
ก็อ๋อเหรอใครต้นมะม่วงเราก็ถามว่าใครอ่ะ กลางวันเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วด้วยใครอ่ะลูกมะม่วงใครอ่ะต้นใครจะมาเป็นเจ้าของว่าต้นนี้มันอยู่มันพื้นที่เราเรารู้นี่เราเกิดมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วบอกก็เขาบอกว่าไม่ใช่ของบ้านนี้กินได้เลยจะมากินก็กินได้เลยเขาว่าอย่างนี้
ครับ
เราก็เริ่มโมโหแล้วด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าอย่าเห็นใครมาเก็บนะแล้วก็ว่าอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาน้ำสาดเลยแล้วว่าไปอย่างนี้แกล้งเด็กมัน
อืมอืม
เด็กมันก็วิ่งไป สักพักหนึ่ง มันก็ไปฟ้องแม่มัน
อืม
มา แม่มันก็เดินมาเก็บเราก็เลยแกล้งแซวแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ครับ
บอกปาเราไม่ได้ว่าอะไรหรอกเจ๊แล้วก็ว่าอย่างนี้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเจ๊กลัวเด็กมันปีนขึ้นไปอย่ามันตกลงมาเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โอ้ยจะมาปีนได้ยังไงลุงเขาเก็บให้ประจำว่าอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นไปเองหรอก
อ่า อ่า
แล้วก็ถามเจ๊แล้วลุงไหนอ่ะ บอกก็นี่ไงลุงน่ะเอาไม่อยู่แล้วไปไหนแล้วไม่รู้ว่าอย่างงี้
อ่าอ่า
เจ๊หนูจะเล่าอะไรให้ฟังนะแล้วว่าอย่างเงี้ยต้นเนี่ยมีคนเคยผูกคอตายนะเจ๊กิ่งเนี้ยว่าอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนเขาก็หาว่าเราอ่ะมาหลอกเด็ก
ครับ
ไม่ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยหาว่าเรามาหลอกเด็กก็ไม่เชื่อเหมือนก็เอออย่ามาพูดเลยอะไรเงี้ยไปไปไปหวงกินหาว่าเราโกตักอีก
อ่า ครับ
เราก็เราก็เลยแหมหงุดหงิดอยู่แล้ว เจ๊ก็ผ่านไปเราก็บอกขวานต่อไปนี้ไม่ต้องไปกินแล้วนะอะไรเงี้ยมะม่วงอ่ะให้มันไปเลยเดี๋ยวจะไปทะเลาะกับเด็กแล้วมันมีศัตรูรอบบ้านเราเปล่าๆสักพักหนึ่งเราก็เข้าไปนอนประมาณสัก
ครับ
สี่ห้าโมงเย็นได้มั้งพี่เราก็เริ่มเคลิ้มๆหลับ
อืม
แม่บ้านก็เลยเดินมาบอกว่าพี่พี่พี่เด็กมันปีนต้นมะม่วงกันอีกแล้วว่างี้
อืมอืม
ไอเราก็เลยแบบปีนเลยเหรอเราก็เลยเดินออกไปดูถามว่าไอ้หนู ไม่กลัวตกเหรอ
ครับ
บอกไม่กลัวหรอกทำไมอ่ะ ก็มีลุงอยู่ลุงไหนวะ
อืม
หาลุงไม่เจอลุงไหนวะลุงไหนของมึงวะว่าอย่างเงี้ย นี่ไงลุงลุงอยู่บนยอดนู่นน่ะลุงลุง
ครับ
เชื่อไหมพี่แล้วมันมีเชือกอะอยู่ด้วยนะ
เฮ้ย
มันมีเชือกกับมัดอยู่นี่ทุกวันนี้ยังมัดอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยววันไหนคุณยีจะถ่ายรูปไปดู
อ่า อ่า
มันมีเชือกอยู่ด้วยแล้วบอกไอ้หนูอย่าไปเล่นนะเชือกอะแต่เราจำได้ว่าเชือกนี้มันไม่อยู่แล้ว
ครับ
อ้าวแล้วแล้วมึงขึ้นไปยังไงเนี่ยต้นมันสูงไม่มีที่ปีนก็ลุงก็บอกให้ปีนเชือกนี้ขึ้นมา
อ่า
ว่าอย่างเงี้ย
อ่า
ให้ลุงปีนเชือกนี้ขึ้นมาเขาบอกเชือกเนี่ยโหนเล่นได้เลยเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้ยพูดแล้วขนลุกแล้วบอกว่าเออโชคดีเถอะกูว่าแล้วไม่รู้สึกทรงไม่ดีแล้วคิดในใจ
อืมอืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวก็ว่ากันไปละกันเลยเราก็เราก็ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะ
ครับ
ผ่านไปประมาณสัก ห้าหกวัน แม่เขาก็เลยแม่แม่เบาหวิวอะเขาก็เลยบอกว่าเออ มันมีมันแปลกๆเยอะแล้วเพราะตอนเช้าๆมืดอะเขาจะต้องมาทำหมึกแถวบ้านเนี่ยที่บ้านยังทำหมึกอยู่ไงฮะมาทำแปรรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนอยู่ดีมะม่วงมันก็ตกทุกวันเลย
ครับ
มันตกผิดปกติ แล้วก็มันแล้วมะม่วงเหมือนกับมันตกมาทางบ้านเราบ่อยมันมันเน่าบ้านเราบ่อย ซึ่งกิ่งมันไม่ได้เน่าแล้วลมมันก็ไม่ได้แรง
ครับ
แม่ก็เลยเล่าให้ฟัง พอเนี้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันก็มีเด็กอ่ะมาเก็บมะม่วงปกติของมันเลยอ่ะมันเหมือนมันมาเก็บทุกวันอ่ะ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเลยไอ้หนูถามจริงๆเถอะลุงหน้าตาเป็นไง
เออ
แต่ผมเลยถามเลยถามจริงไอ้หนูลุงหน้าตาเป็นไง แล้วลุงอยู่เปล่าวันเนี้ยลุงไม่อยู่ว่าเงี้ยลุงบอกจะไม่อยู่หลายวัน ว่าเงี้ยแล้วลุงไปไหนอ่ะ ไม่รู้ลุงไปไหนไม่รู้
อืม
อ่ะแล้วปกติแกเจอลุงที่ไหนอ่ะหนูก็เห็นลุงนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงมั่ง
ครับ
นั่งอยู่บนต้นมะม่วงมั่งนั่งเล่นเชือกมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย อ๋อเหรอ เราก็คิดในใจ โอ้ยมันใช่ตาดำปะวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูลุงหน้าตาเป็นไง ก็ ก็ตาแต่งหน้าตามีหนวดมีเคราผมหยิกๆเราก็เลยเรียกแม่
ครับ
มาฟัง ใช่ตาดำไหม
อืม
แล้วบอก เนี่ยผมหยิกๆตาดำตัวเตี้ยๆไหมหนูก็ตัวเตี้ยๆป้อมๆแค่แค่อ๋อ อ๋อไอ้หนูเชื่อเจ๊พี่ไม่ได้โกหกนะพี่จะเล่าให้ฟัง
อืม
ลุงอ่ะ เขาไม่ใช่คนแต่เขาผี
ครับ
เขาเคยผูกคอตายต้นต้นไม้นี่แหละ
อืม
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยพี่แจ๊ค กิ่งมะม่วงตกมาเลยกิ่งทั้งกิ่งกิ่งขอน
ทั้งกิ่งเลยเหรอ
ทั้งกิ่งขอนมาเลยตกมาปุ้ง
เออ เออ
หนูสองอุ้ยขนหัวลุกพูดแล้วสองคนแม่ลูกไม่กล้าพูดอะไรต่ออีกเลย
ครับ
แล้วแล้วมีแล้วแม่เขาแม่ของเด็กคนนั้นน่ะ มันก็มามันก็เหมือนกับเขาเด็กมันก็ไปฟ้องอีกแล้วเหมือนกับเราไม่จบอ่ะเหมือนเขาจะหาว่าเราโกหกเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังบอกว่าเจ๊อันนี้หนูไม่ได้หวงนะ
อืม
มะม่วงเจ๊กินก็กินเลย แต่หนูว่ากลัว
ครับ
หนูกลัวจริงๆแต่เราไม่ได้พูดตรงต้นมะม่วงนะเราคุยกับข้าง
อ๋อ
ติดคุยกำแพงอีกฝั่งนึงแล้วก็บอกว่าหนูไม่ได้กลัวนะหนูกลัวเหมือนกับเขาจะชวนเด็กมาเล่นเชือกเห็นมันบอกว่าเคยมาเล่นเชือกอ่ะเดี๋ยวมันพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วมันจะอันตรายนะ
เออ เออ
เจ๊ลองไปถามคนเก็บตังค์ห้องแถวก็ได้
ครับ
ว่าเมื่อก่อนอ่ะตาดำอ่ะแกเคยมาเป็นคนเก็บตังค์ แล้วเขามาผูกคอตายจริงๆแล้วเจ๊บอกแล้วต้นไหนอ่ะพี่บอกแล้วต้นนี้กิ่งนี้แหละ
ครับ เออ
กิ่งนี้เลยแล้วหันหน้ามาทางบ้านฉันด้วยฉันยังเห็นภาพยังติดตาฉันอยู่ทุกวันนี้อยู่เลย
ครับ
แล้วบอกว่าฉันไม่ได้โกหกหรอกเจ๊เชื่อเหอะอย่าให้เด็กมาเล่นเลยแต่กินมะม่วงอะไรเนี่ยฉันไม่หวงหรอก
อืม
อะไรเงี้ยแต่อย่าให้มันเล่นเลย ฟังหนึ่งเขาก็เลยเรียกเด็กมา
ครับ
เขาก็เลยเรียกเด็กมาว่าเป็นจริงไหมเขาเล่าให้ฟังเนี้ยเคยเห็นเด็กสภาพไปเห็นเห็นเห็นลุงประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหมเด็กบอกก็ใช่
อืมอืม
อ้าวแล้วแล้วลุงแล้วลุงเขาว่าไงบ้างบางทีลุงเขาบอกว่ามานอนกับเขาก็ได้เขาว่าอย่างเงี้ยเขานอนอยู่ใต้ต้นมะม่วงมาเล่นกับเขาก็ได้เขาเหงา
ครับ อืมอืม
เขาว่าอย่างนี้แล้วบอกแล้วมันว่าไงอีกลุงเขาว่าไงอีกเนี่ยลุงก็ก็ให้หนูปีนเชือกขึ้นไปเล่นเขาว่าลองโหนเชือกดูไหมเขาว่าอย่างเงี้ยลองโหนเชือกดูสิลุงก็ทำท่าโหนให้ดูแล้วพี่แจ็คเชื่อไหมหนูขนหัวลุกเลย
ครับ อ่า
เด็กมันพูดว่าไงรู้ไหม
อ่า
สามสี่คนน่ะมันบอกว่าพี่ลุงบอกว่าเนี่ย ลุงเนี่ยทำท่าโหนเหมือนคนผูกคอตายอ่ะ
อ่า
เนี่ยทำแบบลุงสิสนุกเชียว
ครับ
ไอเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องไอเด็กเขมรน่ะมันก็จับโหนเชือกโหนเชือกโหนเชือกถ้าถามว่าแล้วหนูแล้วเคยเอาหัวเข้าสอดเข้าไปไหม หนูไม่เคยหนูไม่เคยเพราะหนูตัวเล็กหนูทำไม่ถึง
อ่า
มีแต่ลุงชวนหนูปีนขึ้นไปต้นมะม่วง
ครับ
เออแล้วลุงแล้วแล้วหนูแล้วหนูเคยเห็นลุงจังๆแบบก็หนูเห็นนั่งคุยกับลุงทุกวัน เราก็เลยแบบ ฝันไม่ได้แล้วเราก็เลยเล่าให้แม่บ้านฟัง
อืม
บอกฝันต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องไป ยุ่งกับต้นมะม่วงนะแล้วพอแล้วแล้วลูกเราอ่ะมันกำลังโต
ครับ
มันเป็นเด็กใหญ่อ่ะมันกำลังโตก็พยายามไม่ให้ไปเล่นแถวๆนั้นเรากลัวมันจะไปเห็นอะไร
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าว่ามีคนผูกคอตายเรากลัวแม่บ้านเรากลัว
ครับ
อ่ะ พอผ่านไปประมาณสามวัน ไอ้ฝันมาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่พี่มีลุงอ่ะไม่รู้ก็พักห้องแถวห้องไหนไม่รู้เขาเอามะม่วงมาให้เขาว่าอย่างนี้
อืม
แล้วลุงหน้าตาเป็นไงขวัญ เล่าให้ฟัง ก็ลุงหน้าตาเหมือนตาดำเลย
ครับ
แล้วใส่เสื้อเหมือนตาดำเลยใส่เสื้อผ้าฝันเล่าให้ฟังหมดใส่เสื้อผ้าเหมือนที่ตาดำผูกคอตายชุดนั้นเลย
อืม
แล้วก็บอกขวัญอยากจะเล่าให้ฟังเลยนะ ลุงไม่ใช่คน ลุงเป็นผีว่างี้
อืมอืม
ไอ้ฝันบอกจริงเหรอพี่จริงให้ฝันไปถามยายก็ได้เพราะทุกคนในบ้านเรารู้หมด เราก็เลยจากนั้นมาไอ้ฝันมันก็ไม่กล้านอนมันก็กลัวมันมานอนกับยาย
ครับ
พอมาอาทิตย์ที่แล้วบอวิวกลับมาบ้านกลับจากเชียงใหม่รอบที่แล้ว ก็ก็ผ่านไปปกติผ่านต้นตะดำโอ้พี่แจ็คบอวิวหัวใจจะวาย
ทำไมอ่ะ
เปิดประตูบ้านไปปุ๊บเห็นสองลูกตาเลย เห็นตาดำอ่ะ เห็นเห็นผู้ชายอ่ะนั่งอยู่บนกิ่งมะม่วงนะ
เออ
เอานั่งนั่งค่อมกิ่งมะม่วงอ่ะเหมือนนั่งค่อมอ่ะแล้วก็ถือเชือกแฝงไปแฝงมาเงี้ย
เออ
อ๋อถือเชือกแบบไปมาบอวิวก็ ตกใจ ชะงักจะเลี้ยวหลังได้ใช่ไหมจะวิ่งคือจังหวะมันเดินขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้วจะต้องเข้าไปในบ้านหลังใหญ่แล้ว
ครับ
เชื่อไหมเขาเฟี้ยงเชือกอะใส่บอวิวเลยอะ
เฮ้ย
เฟี้ยงเฟี้ยงใส่เหมือนเราแบบไปวุ่นวายเฟี้ยงเฟี้ยงปลาเข้าไปในบ้านเลยอะ
ครับ
แล้ววิวก็วิ่งเข้าบ้านเลยแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาตอนเช้าปุ๊บก็มาถามดูเชือกก็ไม่มี
เออ
แต่เชือกก็ยังผูกอยู่ที่ต้นมะม่วง
ครับ
ทุกวันนี้ยังผูกอยู่
เขาไม่ได้เอาเชือกออกไปใช่ไหม
ตอนนั้นนะเชือกมันไม่มีแล้ว
แล้วมันมาได้ยังไงไง
ไม่รู้เชือกมามันได้ไงเหมือนว่าเด็กมันเอามาปีนหรือว่ามันมาจากไหนไม่รู้
เชือกเดียวกันป่ะจำได้ป่ะ
ไม่ใช่เชือกไม่ใช่เชือกเดียวกันเชือกคนละอย่าง
อ๋ออ๋อ คนละแบบกัน
อืม คนละแบบกันเชือกนั้นมันเป็นเชือกไนลอนเส้นเล็ก
อืมอืม อืม
ที่จำได้
อืม
แล้วแม่อันนี้ประสบการณ์ของแม่พออยู่เจอตอนนั้นเนี่ยก็คือช็อกไป
ครับ
แล้วพอพอมาเนี่ยพอมาเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ยพออยู่กลับไปแม่ก็โทรเล่าให้ฟังบอกว่า ไม่ไหวแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยบอกทำไมแม่
อืมอืม
มันมันเหมือนมันเฮี้ยนขึ้นทุกวันเลยอ่ะมันเขาโกรธเราหรือว่ามันอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ขวัญมันนอนไม่ได้เลย เด็ก เด็กเล็กมันอ่ะพอตกกลางคืนอ่ะก็เหมือนมีคนมาเดินผ่านหน้าต่าง
ครับ
เห็นมากวนตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาสายสิญจน์พันเนี่ยลองลองให้มัดไปละกัน แล้วเราก็เลยมาถามว่าเจออะไรกันบ้างบอกว่าบางทีตื่นมาพาหมึก ตีสามตีสี่อ่ะ ก็พอจะไปล้างหน้าก็เห็นเหมือนมีเงาคนนะยืนอยู่บนกำแพง
อืม
แล้วพอเราพอหันกลับมาอีกทีก็ไม่มีอะไร
ครับ
พอพอเหมือนจะยกหมึกไปตากบนหลังคาก็เห็นมีคนยืนอยู่บนกิ่งมะม่วง
อืม
มันเห็นเป็นมิตรตลอดทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็อยู่กันจะเขาเหมือนเขาเขากลัวแล้วเขาจะอยู่กันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันจะทำพิธีไหนดีที่จะให้ไปเกิดเราอาจจะไป ทำท่าไหนก็ไม่รู้ยังคิดในยังคิดอยู่ในใจอยู่เลยฮะว่าจะทำยังไงดีมันจะมาปรึกษาเหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงเออ
ครับ โอ้โหโอ้โหปรึกษาใคร
ปรึกษาเนี่ยแหละพี่แจ็คเนี่ย
เดี๋ยวสิพี่ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นกูรูนะเฮ้ยถ้าเอาแบบ
เออ เออ
เอาแบบเข้าใจง่ายอ่ะ
อืม
นิมนต์พระไหมอ่ะหรือมันก็ต้องตัด
นั่นน่ะสิ
ตัดตัดต้นตัดมะม่วงเลยตัดต้นมะม่วงเลยอ่ะ
อืมเคยคิดอะคือเราจะตัดแต่ว่าต้นมะม่วงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เราพี่นึกออกไหม
อืม อืมอืมอืม
เรากลัวจะไปตัดแล้วเดี๋ยวเขาจะเจ้าของที่เขาจะว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืมมัน มันเป็น เดี๋ยวนะ เอ่อมันขึ้นอยู่ในที่คนอื่นแล้วมันยื่นเข้ามาในในในพื้นที่เราเยอะไหมอ่ะ
อืม มันยื่นมามันเป็นแค่ทรงพุ่มมันเฉยๆนึกออกไหมพี่
อืมไม่เยอะมากใช่ไหม ต่อให้ผ่านเวลามาก็ไม่ได้เยอะมาก
ก็คือ ไม่เยอะอ่ะมันก็ไม่ได้คุมปกหลังคาเราแต่คือมันก็จะมี
อืม
บางส่วนที่มันสูงๆแล้วมันก็จะมาคุมที่มันตกลงมาได้อ่ะ
งั้นก็ไปตัดไม่ได้เพราะว่าเป็นที่เขา
ใช่
เออโหต้องทำไงอ่ะนิมนต์พระ
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวนะเบาหวิวอยู่ใน
อืม
อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในวงการอยู่แล้วอ่ะหาที่ปรึกษาง่ายกว่าพี่เยอะเลยนะ
ไม่ใช่เราคืออย่างนี้พี่
เออ
เราอะหนูตั้งใจไว้นะที่หนูฟาร์มที่หนูคิดไว้อะ
เออ
หนูว่าคิดว่า กะว่าจะลองจุดธูปแล้วลองเจรจากับเขาแบบพูดลอยๆอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
เออแบบว่าเราอาจจะเราเราอาจจะไปวุ่นวายเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเขาอาจจะในอยู่ส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือหรือเขากำลังจะหาคนตัวแทนไปเกิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาจะไปถ้าสมมุติว่า เราได้ฟังเรื่องกันมาหลายเรื่องอ่ะแล้วเกิดเขากำลังหาตัวแทนใดๆก็แล้วแต่แล้วจะมาลงกับเด็กผมมันก็ไม่โอเคป่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
หนูก็รู้สึกว่ามันจะบาปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้จะเราหนูว่าเราก็ได้บุญนะ
เออ เออ
ที่ให้เด็กมันมาแต่แต่ตอนนี้เด็กมันก็ไม่ได้มาเล่นแล้วแม่มันไม่ให้มา
อืม อืม
อืม แล้วเขาเหมือนว้าเหวเราก็กลัวไง
ครับ
กลัวเขามันมาโดนจิตโดนใจมาเอาเด็กบ้านเราไงพี่นึกออกไหม
อืมอืม
อืมแล้วอยู่ดีๆเด็กมันไปเล่น ปีนข้างกำพงกำแพงแล้วมะม่วงมะม่วงปลาใส่ตกมันน็อกอะไรเงี้ยมันก็ลำบากจริง
ทำบุญบ้านนิมนต์พระทำบุญบ้านเอา
อืม เนาะ
เออผมว่าน่าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดแล้วก็เล่าเรื่องให้พระท่านฟังอ่ะเผื่อท่าน จะมี ทางที่ ผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือเป็นทางที่ช่วยได้นะ
อืม
เออ ดีกว่าดีกว่ามาปรึกษาพี่ไงไม่ได้อะไรเลยนะเอาจริง
แต่แต่ก็ <coughs> เออ นั่นน่ะสิ
ๆเออ
เราก็นั่งมานั่งคิด
เออ
มันเผื่อเผื่อแฟนแฟนรายการเขาเผื่อแบบมีมีแบบ
อืม
แบบมีคิดลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่บอบวิวคิดไว้ในใจแล้วว่า
อ่า
กะว่าเดี๋ยวเราถ้าเกิดเราเราเราแก้ไขฝั่งนั้นไม่ได้เราก็ต้องมาป้องกันคนของเราเนี่ย
อืม อืม
อาจจะให้พระอาจจะมีพระให้เด็กๆมันใส่
ครับ
อาจจะอาจจะต้องโยกย้ายที่หลับที่นอนที่มีอยู่ใกล้ต้นมะม่วงให้มันนอนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะเป็นประมาณนั้นก่อน
เนี่ยที่ที่เบาหวิวมามามาถามตรงนี้ป่ะมาถามตรงนี้นะมันมีอยู่สองทางเองตอนเนี้ยหนึ่ง
อืม อืม อืม
นิมนต์พระ สอง หมอปลา
เออว่ะ
หมอปลาโอ้โหหมอปลาเรื่องเรื่องใหญ่ไปผมว่านิมนต์พระแหละ
อืม
เออหมอปลาแกตอนนี้ช่วงนี้
เนาะ
ไปจับคนถ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
เออนะผมว่าน่าจะเป็น
กลัวจะนิมนต์หมอปลามาจับพระที่เรานิมนต์มาก็พอดีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอปลาไปจับ <laughs> ไปนิมนต์หมอปลาไม่ได้ดิเออหมอปลาเขาไปจัดจัดไปจัดการคนไม่ดีเยอะอยู่
เออ เออ
เออ
นี่ผมมาคิดอย่างนี้นะผมกะว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยผมจะ
อืม อืม
ตั้งตัดสินใจแล้วเดี๋ยว คือคือคือมีครูบาอาจารย์เขาก็เหมือนกับว่าเคยปรึกษาพระ
อืม
ทางเหนือเจ้าทางเหนือแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
ลองน่าจะเลี้ยงเขาให้อิ่มไหมอะไรเงี้ยไปไหว้ตรงนั้น
ไม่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 
เราเราเรา เหรอ
อืม
หนูก็ไม่ยังยังไม่
ผมผมผมไม่เห็นด้วยนะ
เนาะ
อืม
หรือว่าต่างคนต่างอยู่
ก็มันมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วต่างคนต่างอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่เนี้ยเรากำลังพูดถึงว่าเขาเริ่มออกมาปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่แล้วไง
ไหม อืม อืม
เออ
อืม
นิมนต์พระเบาหวิว
แต่ แต่บาวิวว่าจิตตกเลยนะตอนที่เขาชี้แบบแล้วเฟี้ยงเชือกมาบาวิวว่าแบบก็สั่นเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
เมื่อเราแบบเราต้องต่อสู้อะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันมันสิ่งมันมองไม่เห็นอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือเขาอาจจะเข้าบ้านเราไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเราต้องผ่านเนาะนอกจากสร้างกำแพงปิดไปเลยอย่างเงี้ยน่าจะได้สร้างกำแพงสูงไปเลยไม่ต้องเห็นมะม่วงอ่ะ
อืมอืม อืม
อืมคิดในใจเหมือนกันนะ
ครับ นะลองดูเบาหวิวแต่เพื่อความสบายใจผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญบ้านเราก็ดีนี่ใช่ไหม
อืม อืม
ไม่เสียหายไม่เสียหายเบาหวิว
ใช่ อืมอืมอืม เดี๋ยวนิมนต์พระมาฉันเพลแล้วก็ให้เขาสวดนู่นสวดนี่ให้หน่อยดีกว่า
นะ ถูกต้องถูกต้องดีสุด
อืม เนาะ
ครับ
เออแต่มันแปลกอะมันมันหายไปนานอะหายไปนานจริงๆแล้วอยู่ดีก็กลับมา
อืม อาจจะถึงเวลาเขาแหละถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องไปหรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้ไง
อืม
เออแต่ยังไงก็แล้วแต่บ้านเราอ่ะเราก็ทำในส่วนของเราไป
อืม
นะ
นั่น สู้ไปต้องสู้กันไปก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง โอเคเบาหวิวไม่คิดมากบ้านเรา
อืม ใช่ครับ
นะเออว่างๆ
อืม
เอ่อถ้าแวะเวียนมาอีกขึ้นมานา
บอวิวไม่ ใช่บอวิวไม่ค่อยได้อยู่ด้วยบอวิวไม่ค่อยได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าเพราะว่าเดินต่างจังหวัดบ่อยแต่ว่าเราก็กลัวเป็นห่วงคนที่บ้านเท่านั้นเอง
อืมอืม ครับ ครับ นั่นแหละอย่างที่พี่บอกแหละเรานิมนต์พระมา
อืม อืม
นะ
ได้
โอเค
ได้ฮะ
ได้ครับเบาหวิวดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะช่วงนี้เดินทางบ่อย
ได้ครับใช่เช่นกันครับพี่
อ่าจะไปเป็นพ่อเลี้ยงอยู่เชียงใหม่ละ
โอ้ยไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เออเป็นพ่อเลี้ยงแถวหน้าห้องพี่ดีกว่าตอนเนี้ย
เออ เออ หน้าหน้าห้องพี่นะ เนี่ยเนี่ยพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงน้องแบงค์เนี่ยนะ
อ่า อ่า ประมาณนั้น
โอเคได้เบาหวิวขอบคุณมากๆนะ
เอ๊ะ ครับผม
ครับสวัสดีครับเบาหวิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android